สบายอนสาวทุกคนมาแล้วกินข่ามกันตอนนี้หะก,กินข้าวสาวสิบโมงแล้วทอดไข่แล้วก็แมนมกขั่อามกขว่รันเต่าหนึ่งครั้งแรกที่มากินข้าวอยู่นี่นี่บรรยากาศโคตรด,ดีข้าวสมว,วิวแบบนี้โคตรด,ดีเลยทุกคนไม่ได้กินน้ำกัน หันกูเ <ibl ok S 1> ห็ดแบบอยู่ทำงานมากว่ะอห็ยูเห็ดยูบอนเห็นชิคคักห็นหมมันมันมีกอใหม่รึเปล่าบนว่เห็ดยังตื่นเป็นมือเห็ดนนองปลาเลยเห็ดที่นอนเรียบอันนี้เจอคนมาเหี่ยวกัารเต็นนอนมือสาวแห้เาคำขัก เหมือยไม่ให้หยุดให้มันหยาดให้นี่ความสบายเรียบไปโฮเมืองเหมือนนอนเนาะแต่มันเหมาะความหลายนี่เหดต่อไปเรียนบเลยเนี้ยนี่สาวเต้นมาแกงนี่เตอไฟยืดสุดลางเลยว่าเจอเตอไฟโอ้เว็ดไก่เขียมเว้ยคนไทยบอกเขาจัแม่ปลูก ที่งงานก่อนทุกกจะจูอกนใจเสียไม่เออ มันกูจะแข็งลยแข็งตรง้น้ยแล้วเพือนตื่นัมึงจะบ่หวหจะมึงเพื่อนลายเขาไาย